สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดพะเยานะคะ เรานอนที่โรงแรม M2 ค่ะ แต่เมื่อคืนเรามาดึกมากเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดู เดี๋ยวที่ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันต่อ ฝากติดตามด้วยนะคะ
สำหรับคนที่เข้าพักนะที่โรงแรมนะนี่อาหารเช้า ประกอบไปด้วย4จานเลือกสั่งได้เลย คุ้มมากกับราคานี้คาโบนาร่าจานบิ๊กเบิ้ม เด็กๆเริ่มทานจะได้ไปกันต่อนะคะ อาดาปิดกล้องไหม มาแล้วครับ
เห็นค่ะ
ปลามาแล้ว
มาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่กวานพะเยา
นี่ค่ะมีปลาตัวใหญ่
ทะเลสาบ ขนาดใหญ่ ของภาคเหนือนะประจำจังหวัดพะเยา กวานพะเยา ข้างหลังเป็นวิวภูเขา
ข้างหลังก็จะเป็นปลา
มีปลาด้วย
มีปลาเยอะมาก
เป็นปลาตะเพียนนะ เยอะจริง
นี่นะคะ
โอ้บรรยากาศดีอากาศเย็นดีด้วย แล้วเดี๋ยวไปไหนกันต่อไปเราไปดูต่อกัน จุดต่อไปอยู่ตรงข้ามกับกวานพะเยานะครับนี่อนุสาวรีย์อะไรเอ่ยละลินจำได้ไหม
สวัสดีพ่อขุนงามเมือง
พ่อขุนงำเมือง เป็นกษัตริย์ของ เมืองพะเยาในอดีต
มีสัตว์อย่างนี้ด้วยนะคะ
ใช่ มีคนมาขยายสัตว์
สัตว์วันจันทร์
มีคนมาถวายสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นหนึ่งใน3กษัตริย์นะที่ทำให้ประเทศไทยเราเจริญขนาดนี้กับการรวมตัว
แล้วก็พ่อขุนศรีบานเมืองก็ไปไหนก็ไม่โดนแดดค่ะ
โอ้โห
พ่อขุนงามเมืองใช่ไหม
<laughs> พ่อขุนงำเมืองไปไหนก็ไม่โดนแดดครับใช่ค่ะโหตามตำนานเลยเด็กคนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปแวะ ไหว้กันสักนิดนึงไป
ตรงนี้ค่ะ
ตรงไหนคะ ได้ค่ะ เลยครับกษัตริย์ลำดับที่9แห่งเมืองภูกามยาวหรือพะเยาในอดีตนั่นเองภูกามยาว กษัตริย์ผู้เปี่ยมด้วยปรีชาญาณเขาบอกว่าแดดก็บ่ฮ้อนฝนก็บ่ห่ำ จักฮือแดดก็บดก็แดด จักฮืออะไรอ่ะบดก็บด ตำนานเขาที่ระดาเขาบอกว่า ไม่โดนแดดครับ
จ้า
โอเคเราไปกันต่อจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระแก้วนะคะ วัดพระแก้วดั้งเดิม original นะคะ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของวัดพระแก้วนะคะ ก็คือพระแก้วอ่ะอยู่ข้างในรูปปั้นปูนรูปหนึ่งนะคะ แล้ววันหนึ่งฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา แล้วก็ปูนก็แตกออกมันก็เป็นพระแก้วค่ะ แล้วก็เอานำมาไว้ที่นี่
ปัจจุบันอยู่ที่ไหน องค์จริง
กรุงเทพ
กรุงเทพไปเราไปดูสถานที่ที่เคยประดิษฐานพระแก้วมรกตแบบ original
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ
ช่วงเก็บความรู้ by ลลิตเป็นไง
เอาสีอะไร แบบไม่ต้อง
ข้างในไม่ต้องจุดธูปนะครับ เป็นแบบมาบูชาดอกไม้ องค์พระแก้ว
ดูสิ
เขาคงมีที่ไหว้ตรงข้างล่างอ๋อเพราะว่าข้างล่าง
ดูสิ ขออนุญาตหน่อยได้ไหมคะ
ข้างในก็สวยนะ เดี๋ยว
ก็ ขออยากเดินตรงนี้นะมา
โอเค เราไปขอพรกันต่อกัน ในส่วนของวัดพระแก้วนะ ไม่ได้มีแค่หอที่เป็นในส่วนของที่ประดิษฐานพระแก้วอย่างเดียว ข้างในมีนี่ด้วย
เป็นพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ ให้เป็นแบบของเก่า เขาบอก สวยงาม นั่นน่าจะเป็นของเก่าแท้ๆเนี่ย ดูสิ งานทางเหนือ พวกงานไม้งานเครื่องเงินนี่สวยจริงๆนะ
ดูสิ
เขาห้ามจับนะครับนะ
มันไม่ได้จับ
ข้อห้ามคือเขาห้ามจับนะครับ
ที่ถวายพระแก้วเหรอ
ห้ามนั่ง อันนี้เป็นแบบที่กันเทศ เอาไว้เทศของพระ ดูเครื่องเคลือบ
สมัยก่อน
อุ้ยดูอันนี้ดิ
เขาบอกวัตถุโบราณสมัยรัตนโกสินทร์
อันนี้ดาบกิจ
อันนี้เขาเรียกอะไร พญาลวงสัตว์ในอุดมคติของชาวล้านนา ประกอบด้วยอะไร ช้างม้ากวางหงส์และปลารวมกัน เอามาเป็นที่แขวนคล้อง
อ๋อ ช้างคือไอ้นี่ไง ไอ้งา
อ๋อนี่ไงมีงวงไม่ใช่งางวง
งาด้วย
แล้วก็เป็นม้าด้วย แล้วก็เป็นปลาเป็นหงส์ด้วย
อันนี้แบบ
พญาลวง
สวยนะ เหมือนเป็นอันนี้เลยรูปดาบ
ทวนฉมวกด้ามธงง้าว
อยู่ตรงนี้นี่ฟ้านี่
ตุง อันนี้คือตุง ตุงแปลว่าธง
อันนี้คืออะไร
พระพิฆเนศหยก เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวให้มาช่วยให้ความรู้ต่อ
ต้องไปตรงไหม อันนี้คือ
ของกบ
ของกบ มันเหมือนที่หมุนเลยอ่ะ อันนี้คือส่องได้
มาเลยจากต้นพระเจ้าห้าพระองค์
มันมีรูปนี่ มาดูเร็ว เนี่ย มันมีรูปเนี่ย เห็นไหม เนี่ย มันจะเป็นรูป มีรูปหมดเลย
ก็ข้างบนก็จะเป็น พวกพระพุทธรูปนะคะ ปางต่างๆนะคะ
สวย ส่องได้ อันนี้สวยอะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะครับผม และที่ต่อไปที่เรามากันก็คือนี่ครับ
วัดร่องเสือเต้นค่ะ
วัดล่องเสือเต้นค่ะ เด็กบอกนี่ไปโหดูจากทางเข้า สีน้ำเงินสวยงามอลังการไป
เจ๊ชอบสีฟ้าสีน้ำเงิน
เราเข้าข้างในกัน ไป บรรยากาศภายในครับ คนเยอะ แต่เราก็มีที่จอดรถ นี่คืออุโบสถ สีน้ำเงิน นี่ครับ เขาบอกกรุณาถอดรองเท้านะครับนี่ โอ้สีน้ำเงิน ข้างในมีพระสีขาวองค์สวยๆอยู่ข้างใน
เออสวยดีนะ
นี่ถึงแล้ว ข้างในสวยนะ
สีคือแบบสีมันให้ความเย็นน่ะ
น้ำเงินกับขาวอะ น้ำเงินตัดขาวมันดูสวยนะ
สวยเป็นแบบ
แล้วก็จิตร โอเค วันนี้ได้มาแล้ว
เด็กๆค่ะ
วัดนี้ ต่อไปก็ให้เขาไปถ่ายรูป แล้วก็ไปไหว้พระกัน
ก็คือสวยจริงสวยจริง
ไป ข้างในนะไม่ผิดหวัง
เข้ามาแล้วแบบ
เย็น
เย็น
สีด้วยโทนสีน้ำเงินกับขาว
ใช่
เหมือนแบบเมืองเทวดา มาแล้วตามหาไอติมอะไรครับมา
ไอติมดอกอัญชันสีฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่กะทิอัญชัน
ไอติมเข้าตีม เข้าตีมวัด
ใส่ทุกอย่างนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะเอาแบบจัดเต็มมาหนึ่งอันค่ะ
<laughs> เป็นอย่างนี้ ถ้าซื้อไอติมเขาก็จะแถมน้ำมะพร้าวอัญชันมาด้วย เจ๊ชิม
ลองชิมนี่ ข้างล่างจะเป็นไอติมสีขาวกะทิแล้วก็ข้างบนจะเป็นสีนี้
อ่ะกินเลย
อร่อย อ่ะ
อร่อย
อ๋อ น้ำจะหกแล้ว ไหน น้องอยากจะรีวิวอะไร น้องอยากจะกินไอติมให้ดูใช่ไหม อ่ะ เจ๊ป้อนน้องหน่อย เป็นไงคะ สีฟ้าติดปากเลยอะค่ะ มาฟังนี่รีวิวจากตัวแม่ ตัวแม่เรื่องรีวิว
ไอติมกะทิ
งั้นหนูกินแล้วนะ
กะทิเลย
กะทิเลย
อืม โอเคมาก
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ สถานที่ต่อไปตอนนี้ แดดแรงมากเลยบ่ายโมงเรามาถึงกันที่วัด ห้วยปลากั้งจุดเด่นของที่วัดนี้ครับ เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ ไหว้พระขอพรกันตรงนี้ได้เลยครับ
ใช่ใครจะเดินใครมีกำลังก็เดินขึ้นไปได้นะคะแต่ของเรามีเด็กเล็ก
มีบันไดอยู่
ก็เลยคิดว่า ไม่เดินดีกว่าค่ะ
แล้วก็มุมถ่ายรูปอันนี้นะลานจอดรถที่2นะลานจอดรถล่างจอดปุ๊บ
มีที่จอด
ถ่ายตรงนี้มุมดีเลยอ่ะสวยเลย
สวยมาก
นี่ค่ะ
นี่ค่ะโอเคสถานที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนเราไปกันต่อ
ไปกันต่อ
โอ้ได้มา3วัดรวดเลยนะเนี่ย บรรยากาศภูเขาที่ลายล้อมอีก30 กิโลจะถึงภูชีฟ้าแล้วสวยมากเลยนี้ จุดพักรถก่อนขึ้นภูชีฟ้านะ เดี๋ยวขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนกันต่อ
ทางชันมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ย ว้าย วิวสวยมาก ทางลาด
ยางใหม่
โหอันนี้คือแบบโค้งเมื่อกี้ โค้งมา5โค้งแล้วนะคะโค้งลงตลอด
เฮ้ย เขายังตามเรามาได้เลย
เออพอเป็นรถตู้
ตู้
คันไหน
หนักกว่าเราอีก
รถตู้ข้างหลัง
โอ้ย รถตู้ โหสุดยอดอ่ะกล้วย
สมฉายาสันหลังมังกร
โอ้ยเหนื่อยเทนะขนาดคนนั่งยังเหนื่อยอะค่ะทุกคน โอ้ย รอบเดียวไหมฟ้า
มาผิดทาง
โอ้
คือ GPS น่ะ
ย
Google Map GPS อ่ะเขาใจร้ายกับเรามากเลยอ่ะ
โอ้โหทาง ชันจริง
ก่อนเราจะไปเจอ อะไรที่แบบ สวยงามเราก็ต้อง ผ่านความยากลำบากไปก่อนป้า
ความเหนื่อย12 เปอร์ หลังจากเราขึ้นภูชีฟ้ามาทางภูลงถังนะ สันหลังมังกรก็มาแวะพักที่ ชวนชมคาเฟ่ มีชาเลือดมังกรด้วย เหนื่อยมาก อย่าได้พลาดวิ่งภูลงถังเชียวชันมากเหนื่อยมาก อันนี้คือวิวของชวนชมคาเฟ่ ที่นั่งเขานะ ชมวิวอย่างนี้นะ บรรยากาศดีมาก กลางวันแดดร้อนๆนะแต่ว่าอุณหภูมิแค่20กว่าๆเดี๋ยวไปตามล่าหมอกกัน ตอนนี้เรามาถึง ที่พักของเราครับภูฟ้าอารี2นี่วันนี้เราจองเป็นเต็นท์ให้เด็กๆเขาลองดู เข้ามานะ ก็จะมี กุญแจล็อกให้
ให้อันนี้มันหายไปก่อน
มาดูกันปึ๊บ พอเปิดประตูบ้านปุ๊บเป็นไงเอ่ยข้างใน
นี่มียูนิคอร์นด้วย
มียูนิคอร์นด้วย มันเป็นกลิ่นของเต็นท์ครับ ข้างใน ดูวิวในห้อง มีมุมถ่ายรูปด้วยนะ ที่นอนเสริมของป๊า กาแฟน้ำยูนิคอร์น
กำลังจะเปิดพัดลมไล่
กลิ่น
กลิ่น
โอเคออกไปดูวิว อันนี้ห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น ห้องน้ำ อันนี้ก็เด็กไม่ต้องกลัวตกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีที่กั้นแบบระยะเด็กอยู่นะ พอได้พอได้
ป๊านี่ดูสิ มีที่กิน
เขาถามว่าจะเอาหมูกระทะหรือว่าอะไร
อันนี้นี่อันนี้โต๊ะ ปิ้งหมูกระทะแล้วมองวิวนี้ไหม
ใช่
ดูวิว
วิวสวยมาก
คืนนี้ เราได้เป็นหลังสุดท้ายนี่
ก็เลยสวยอ่ะ
มุมเลยไงมองมุมเลย
อันนี้คือสวยเลยอ่ะ
มันก็สวย
แล้วก็มีที่นั่งถ่ายรูปข้างหลังมาด้วยนู่น
แล้วเหรอ
อืม
มาแล้วมาแล้ว คืนนี้นอนมองดูวิวนี้ไปเลย แล้วพรุ่งนี้คงจะตื่นมารับหมอกตรงนี้ละ
หมอกน่าจะเต็มอยู่
โอเค ไป เดี๋ยวเราลองสั่งหมูกระทะมากินกัน แล้วก็ถึงเวลากิจกรรม ที่ทำเป็นประจำ ก็คือ
ระหว่างเวลามาเขา
หมูกระทะ
หมูกระทะ
แล้วตอนที่ตื่นมาก็จะมีหมอกด้วยนะคะ
แล้วมันเกี่ยวกับหมูกระทะไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ย จะบอกว่าต้องกินหมูกระทะตอนนี้เลย
หมูกระทะที่นี่เขาเป็นแบบให้เป็นเหมือนกวางตุ้งมี
กวางตุ้ง
แล้วห้องก็จะเป็น
ดอกๆอ่ะ
นู่นแล้วก็มองวิวไป
โจม
พระอาทิตย์ตกไปแล้วตรงนี้เป็นหน้าผาเลยเราได้ห้องสุดท้าย เขาเรียกว่าผาผึ้ง
เรารู้ไหมว่าแบบ
มีอันนี้ด้วยนะคะ มีเป็นเต็นท์กระโจมด้วยนะคะ
กระโจมด้วยนะคะกระโจมไปแล้วก็กระโจมอีกรอบนะคะอ่ะเราจะมาดู ไฟแรงกับหมูกระทะกันมาแล้วมาเริ่มกิน
ตอนนี้18 องศาแล้วนะ
18 องศานับเวลา 18 นาฬิกา18 องศาโอ้ย เย็นเย็น วูวาวูวาเลยตอนนี้
เราก็ได้กินในที่สุด
<laughs> ชูชา เจ๋งชูชา โอเค ยังอีกยาวยังอีกยาวนี่